ว่ามานอนในเฮือนเจ้าน่ะไปทางไหน
ไป
เอื้อยเจ้าบ่
เลยเขาแต่
โอ
ผ่อนไว้ไล่
้ เอื้อยพรวิไล
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เพิ่นเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
อ๋อเจ้าคือบ่ให้เพิ่นอยู่นำล่ะ
มันบ่อยู่
ทางเพิ่นบ่อยู่เอง
แต่อยู่
เอาแนวนี้แล้วข่อยว่าสิมาเบิ่งคือได้ยินข่าวข่าวแว่วๆบ่ดีปานใดหั้นนะ
มันมี คน เกี่ยวข้าว
เออ
เกี่ยวข้าว
เพิ่นเมื่อเกี่ยวข้าวเพิ่น
เมื่อเกี่ยวข้าวแม่น
เอ้าเพิ่นก็เฮ็ดนาบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดเดบ่ได้หลายขุดเอาจิกจก
ขุดดำเอา
แม่น
อ่าเพิ่นน่ะบ่ได้มีผัวบ่เพิ่นน่ะ
บ่มีผัว
เออ
ผัวเป็นบา
แล้วปากันเลย
ปะกันเลย
ลูกจักคนน่ะลูกเอื้อยเจ้าน่ะ
โอ้หลายเติบ
ลูกเป็นสิบโหว่าดอกเจ้าก็ได้
หลายเติบอีหลีนกว่าบ่ยัง
อื
ลูกไอเติบ
ม
บ่ยังบ่เห็นบ่จ้ะเห็นคือกัน
คือได้ข่าวว่ามีการนั้น นั่นบ่
อีหลีตอนนั้นเลยเพื่อคอยไปปงพี่บอกไปปงพี่เลย ยังไม่ได้ปงพี่ยังไม่ได้ปงพี่เลยไปนอนอยู่เฮือนพรวไลขอยบ่ฮู้คือกัน
อ่า อ่า
เจ้าบ่ฮู้
ขอยบ่ฮู้ตอนนั้น
ไอ้เกิ่งก็บ่ได้สอนสู่เจ้าพัง
บ่บ่ได้สอน
บัดนี้มาเบาเล่าวเลยมาเมื่อวานนี่เบาเล่าวเลยถาม
อ่าโดยพี่น้องสบายดีเด้อเปิดภาพขึ้นมานี่ก็ได้ มาหาน้องลอยพี่น้องเอ้ยกับทีมงานเฮ้ยมาเยี่ยมเบิ่งคือได้ข่าว ได้ข่าวว่าแปลกแท้นะพี่น้องเพราะว่า คือว่าได้ยินแนวมันบ่ดีไปได้ละเน้องน้องลอยเพิ่นเล่าเขาเห็นในคลิปแต่ว่ามาฮอดมาก็ว่าเวียงไส้บ่าวจ้อยบ่าวโอลิบ่าวแพทย์บ่าวบัดหาคนพากันลองรถพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ขี่ไปถ่ายคลิปจักเทื่อตอนนี้ก็มาฮอดแล้วไปไปก็เลยฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยโอ้ยไปมานั่นเด็บ่หมู่ทีมงานก็ลงจากรถนี่สบายดีบ่จ้อย
สวัสดี
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไปไป
ล็อกรถก่อนอ่าโทแดดแท้นี่ผู้สาวบ่
สาวเจ้าเรายังไม่ได้มีผัวนะ
นี่พี่น้องเลยเอาขี่รถดีโวมา <sighs> ฮ่าจ้ะปั๊บปั๊บมาจอยได้หอย มาฝากก็ได้อ่าต่อไปทางใดแล้วทีมงานเขานะ
โอ้เพิ่นขึ้นไปสัมภาษณ์อันน้องดอยแเจ้าจะขึ้นไปแล้วบ่
จะพาน้องลอยเแล้ว ขึ้นไปแล้ว
ถึงยังยกไว้
โอ้มางแล้วตูบตัวนี้เพิ่นเอาพื้นพร้อมเนาะ
อืม
บ่จ้อยได้หอย
จอยได้หอยมาฝาก
อะไรได้กี่
เอาทีมงานเป็นไดตื่นเต้นบ่เดี๋ยวนี้
สบายดีโดย
สบายดีน้องลอย
สบายดี
เอาน้องลอยขึ้น
สบายดี
สบายดี
ผมพูดไปนี่เดี๋ยวน้องลอย
สบายดีนี่ไหม
โดย สบายดีบ่จอย
ว้า
บ่จอยคือให้แท้โอ้ยเอ้อ
กินข้าวน้ำยังน้องลอยมานี่
กินข้าวกับอ้อย
กับหอย
เอามาได้ใช้หอยนะ
เพราะเราซื้อให้
เออลมเนาะลมเย็นพัดเย็นนาน้องลอยเรือนน้องลอยใกล้ทุ่งนาเออเย็นเย็นเย็น
เป็นตาอยู่นี่นี่เนาะ
แม่นบ่บอสอยู่บ่ซะบ่บอสอยู่น้องลอยนี่
อืม
อยู่นำน้องลอยนี่เนาะ
หมดแล้วเรามีผัวแล้ว
น้องลอยสิให้อยู่บ่นี่ฮะ
หัวน้องลอย แล้วเป่าพัดลมว่าผมลาคือพูดแบบนั้น
ลมแล้วพัดเบิ่งกว่าเฮาก็พัดวู้ๆอยู่
ผมแล้ว
เออ
เออเนาะ
ลมลมสุดท้าย
น้องลอยอยู่เรือนเอาลูก
ผัวไปใช้เลยผัว
เอ๊ะเหือนลูก
ไปเล่นบ่หรือว่าไป
ไปเล่น
เออ ไปเล่นนำลุงเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปแต่เช้าคือบ่ได้มา
แต่เช้าพู้น
โดย
อาๆๆ
ไปกับไผ
เออ
ไปกับลูกนั่นแหละไปกับวันเพ็ญ
ไปกับลูกไปกับน้องวันเพ็งโอ้
วันเพ็ญ
เป็นไผสิฮอดเช้านี่
เออ
เห็นแล้วเนาะเอาเพิ่งบ่จ้อยเนาะ
เออ
เออ
เอาบ่จ้อยเข้าเรื่องแล้วแล้วกัน ว่านี่มันเป็นอะไรเรื่องราวเนาะ
หลับไว
ลองไว้บ่
มาในนี้ก็บ่ได้ไป
โดย
กัน
เออฮะจะได้น้องลอย
เพราะว่าหลับแล้ว
เรื่องราวมันเป็นอะไร
รถ
หลับ
ล็อก
คือว่ามีเรื่องดราม่าดราม่าเข้ามาให้บ่จ้อยเล่าสู่ฟังเลยเดียวกันเนาะบ่
จิตโอ เลือด
อ่า
บอส
ประตูเวียง
มัน มันฮอดเช้าได้นี่เนาะ
ข้อยก็อยากพังอยู่ไหนคือว่าเรื่องราวเป็นแนวใด
แม่น
ไป
คือว่ามีการนำเข้าใจผิดกับผัวจักเล็กจักหน่อยบ่
ไป
เจ้าหั้นแหละ
บ่
บ่ได้เข้าใจผิดซ้ำ
บ่ได้ผิด
ถามเรื่องเอื้อยดาวคุณ
อืม
อืม
แม่นว่าน้องมันลอย
แม่นมาสร้างจังว่านะ
เอื้อยเจ้าเฮ็ดหยังกับผัว
ไปเฮ็ดหยัง
นี่ทางก็ได้
ไผน่ะ
เอากระลักรถครับว่า
เออเขาลักรถ
โอ
ผู้วัน้เพ็ญเหี่ยวใจฉัน
นั่นเพลงเนี่ยใส่โชค
ไปเปลี่ยนช่องลูก
ขึ้นมาช่วยแน่มันฮอดเช้านี่
ว้าวเป็นอะไรอะนะ
อืม
เช้าละสิลงไปนั่งอยู่เตียงท่านี่นะ
สบายดีเด้อเบิดผู้ทุกคน
เอ้าสบายดีบ่เวียงไซ
เอ้อมาถ่ายคนน้อยปิดคอมเมนต์ชื่อๆเด้
ปิดคอมเมนต์แน่นอน แต่คนใหญ่กับปิดกับน้องดอยนะต้องเปิดเอา
เออน้องลอยกับพี่บ่
ว่าซื้อรอยบ่คือว่าแน่ใดมันเป็นน้ำชื่อบ่คือว่าแน่ใดเนาะไอ้มันเกิงบ่อยู่อีกบ่
ว่า
บ่
เอาแล้วไปทางไหนบ้านนี่
ลบหน้าลบตาเนาะ
แต่เก้าคือว่าช่างเกี่ยวเข่าคือว่าถามอยากเกี่ยวแต่เข่าบัดเพิ่นเกี่ยวคือบ่เห็นเกี่ยวนำ
ไปเอาลูกคอยบ่จ้ะฮะ
เอ้าช่างอันนี้อันบุญเพ่งเด้
มันไปไปคือกันแล้ว
ไปน้ำพ่อบ่เอ
เบิ่งเบิ่งข่อยสิย่างผ่านไปเบิ่งน้องลอยครับไปเฮ็ดหยัง
อ
ไปสิเอา
เอ
สิเปลี่ยนส่งให้ลูกบ่
อ
เดี๋ยว
เด้อเด้อเด้อน้องลอย
โอ้คือเฮ็ดช่องห้องนี่
ไปขออนุญาตมาส่องเบิ่งเพื่อนเจ้าหน่อยเด้อ
เอาลูก
เอาไหน
โอ
แล้วว่ะ
้
เอาพี่ได้
ตอบไปเถอะที่ได้ผีให้ได้
เอาพี่น้องมาส่องเบิ่ง
น้องเรือน้องดอยมีผีได้
อืม
คักเนาะแน่นเนาะ
เออเพิ่นสิเปลี่ยนส่งให้ลูกนะทางออกไปก่อน
เออเฮือนแน่นหนาดี เอ้ายังแผ่นหนึ่งบ่บ่ได้ตอก
เพิ่นจงไว้เฮ็ดช่องลม
เปลี่ยนเปลี่ยน
ส่องลมบ่
แต่เกินบ่อยู่บัดไม่แม่จันจอยไปนำ
อ๋อ
เหือดลูกคอยเขาเมา
นี่พี่น้องได้บอลเล่นบอลนั่นลูก
เขาถือโทรศัพท์ไปบ่
ไปถือโทรศัพท์
แล้ว อืมหน้าต่าง
เอา ซื้อหอยมาเบาลาวบ่จ้อยก็ซื้อหอยบ่มันนี่ก็ได้
เฮือน
เออ
อันเดี๋ยวได้ถงบางใหญ่เอามาให้ลาวนะแม่
บ่หบ่จ้อยก็ได้หอย
หาแล้วเปลี่ยนช่องลูกก่อน
น้อยอันพ่อแพทย์อยากเข้ามาพ่อแพทย์ดังไฟต้มขึ้นอีกนี่
โอ้ยบ่ว่าดอกญาติว่าน้องลอยอีก
นี่แหละหอยพี่น้องหอยให้น้องลอยหอยอย่างนี้หอยโขงหอยสาลิ
หอยโข่งนี่หอยโข่งคือกันกับบ่าวลาวซื้อเนาะ
ก้อย ก้อยดิบเลยนางดอยมื้อนี้
กิน
ก้อยแล้วไปจักบาน
กินเป็นบ่ดิบ
กินลิฟต์แล้วบ่น้องลอย
บ่คอยเจ็บคอ
โอ้แต่เก่าเราจิ้มจำแจ่วรสได้นางดอย
กินบ่ได้
โอ
ดิบมันได้
้
ว่าดอก
แม่นบ่กินเป็นบ่กินดิบกินหอย
เอาแล้ววันนี้
อืม
ฮะ
เห็ดเสียเห็ดเห็ดไปคัดใส่เสีย
ฮะ นี่
เท้ามึงก็ประตูแต่เรื่องเรื่องก็จะเป็นแต่ย่านเท้าหัวลูกวะ
ฮะ
นี่เด้ตัวนี้
ประตูทางนู้น
นี่
เรื่องมันบ่เนาะเดี๋ยวนี้กันเนาะ
เด้อเด้อเด้อ
ตัดหาไปตัดเอานิ้วไม่พลิกหน่อยยังเบากว่านี้ตัวละเท่านะ
อะไร
เห็นเป็นนิ้วนะ
อันนี้วะ
เออ เอาไม่พลิกหน่อยมาตอกเป็นนิ้วชั้นจับล่าขึ้นเป็นนี่นะ
อ่ะ
ยังเบากว่านี้ตัวละเท่า
อักอยู่
เปิดอยู่ทุ่งหลาน
อืม
เอามามาขึ้นมามาจอยมันมีฮอตเช้ามันฮอตเช้านี่มันลงไปเว่าอยู่พุ่มมาแล้วนี่ผัวจังเลย
เงินครัวอันนี้เนาะ
เก้าเลยต้องลงมานั่งดุมบ่
เจ๊ก
ไม่ใช่นะใช่กล่องวะ
ปาดต่อ
ลอยนะ
ไปจบก่อนนะ
เดี๋ยวไป
จบแล้วไปเข้าใหม่เด้ก่อนนั่งอยังเตียงกันหลายอาทิตย์แล้ว
ไปจ้ะ
เอาว่าน้องลอยหอยนะ
เอาแล้วจ้ะ
เอาโอเค
โอ้ น้องลอยได้หอยมื้อ
อ่ะได้
ว้าเดี๋ยวมีแต่หน่วยใหญ่กันเนาะเด้นี่
นี่ ถุงใหญ่แท้นี่ บ่
ฮะ
คือถุงใหญ่แท้นี่สิกินเบิดบ่
น้องลอย
กินมันว่าน้องลอย
ซ้ำนี่บ่บ่ลาวซื้อมาให้วานนี่กัน
ทำนี่
เจ้าสบายดีอัน
เอาน้องลอยเอา
FC ข่อยหรือบ่นี่
ไป
เจ้าสบายดี
สบายดีแน่
FC ข่อยหรือบ่
ยัง สบายดีเบาหรือยังเบา
เอา
เออเออ
จอย
เอาหอยมาผ่า
บ่าวอย่างแน่ทางหลังเจ้านี่
ขอบใจเด้อบ่จอย
บ่าวหยังอันนี้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่นี่
นี่พี่น้องทักทายสบาย
น้อยลิ
ฮะ
ดี
น้อยลิ
บ่าวอีดิเออบ่าวอีดิอันนี้เนาะ
อืม
เอาเลย
เพิ่นแน่จ้ะ
อันนี้นะบ่หมด
เช็คความจำอันนี้ได้จ้ะ
บ่บดอันนี้บ่ฮู้
เอ้
เอ้ยต้องเช็คความจำแน่นี่เนาะ
ย บ่ฮู้เขาแพ้ห
แม่หลานน้อัยน่ะบ่
นเอาได้ไหมคนน้อยให้เนาะ
เอ๊ะบ่ฮู้
โอ้
ไปเอ้ดังโพดเนาะ
โอ้
โอ้เราบ่เคยเห็น
ไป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 
ก็หลาน
เราบ่เคยเห็นเนาะ
แม่นๆ
เฮ้ยบุญมีบุญมีบุญมี
ผมน้องลอยมันขาดบ่น้องลอยคือสั่นผู้แบบนี้
มันลน
มันหล่น
ผมล่น
ผมลน
ผมล่นนะมันเปิงโป่งไหม
ไอ้เครื่องนี้
แม่ลูกอ่อนเพิ่นว่ามันล่นแบบนี้เพิ่นว่า
เออ
ไอ้เครื่องนี้แท้ๆเนาะเอาจนผมหล่นอย่างนี้นี่
แม่นว่าน้องลอย
เฮากายมาที่นี่คือบ่เห็นภายนั่งเนาะน้ำเพื่อนน่ะเนาะ
ดีใจ
ว่าว่าขึ้นไปเฮ็ดเรียกก็ไม่เห็น
อยู่เฮือนใหม่อะนะไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นบ่
ดีใจ
อยู่เฮือนบางเฮือนห้างเฮือนเก่าเจ้าหั่นบ่
แม่
คือบ่เห็นจ้ะก็กายมา
อยู่เฮือนนั่นแหละเบิ่งหนัง
ไปเบิ่งโทรทัศน์บ่โอ้ย
แม่
เกี่ยวเข้าเจ้าช่างคือว่ายังไปเบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะ
แม่
ต้อง
เพิ่นจะ
ต้องทำบ่จ้อยไปนะย่างไปนำ
ไปมาจอย
ไปแม่บ่จอย
ไปรถไปมีรถ
ขี่รถทีบก็ได้เนาะ
น้องลอยบอก
ไปแม่จีรที
เออขี่รถถีบหามาจอย
หมดเดียว
มาเคลียร์มันจบได้มันนี่นะ
เนี่ยขี่รถถีบแต่ได้ได้คลิปหนึ่งได้ไปอยู่ฮะ
ฉัน อืม
ไปไปนำ
ผัวน้องลอยพูดแบบนี้
คิดว่าสิตามไปเบิ่งเกี่ยวเข่าวแต่แสดงว่าเราไปแต่ละมือเราเกี่ยวอยู่บ่เข่าว
จักเลยขอดูขอบ่ได้ไปนำกันได้คอยอยู่เฮือน
บ่ฮู้บ่ ฮะ อยู่เฮือน
ขอบ่ได้ไปนำกัน
อื
เอ
ม
อจะว่าเราหาเวียนได้บ่อยากเอาลูกช่วยเจ้าชื่อไปยัก
คอยว่ามื้อเช้านี้ข้อยสิเกี่ยวข้าวข้อยสิเอาลูก
เจ้าสิเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นนี่ปะ
แม่น
มื้อนี้ท่านได้เกี่ยวช่วยเพิ่นจะกกบ่มัน
ไม่ได้เกี่ยวเลย
บ่ได้เกี่ยวเลย
แม่น
อื
อยู่อยู่เฮือนนี่แหละ
ม อยู่เฮือนนี่แหละ
เออ
บ่ได้ไปไส
บ่มีผู้เอาลูกเนาะ
อืม
ไผสิเอาลูกนี่ลูก
เจ้าก็ได้ เป็นหยังงั้นบ่าวลาวเข้ามาวานนี่คือว่าก้มหน้าก้มตาบ่ทั้งแม่ทั้งลูก
ไผ
เจ้าน่ะ
บ่
เอ้าข่อยเห็นในคลิปเมื่อวานนี่คือบ่อยากปากน้ำเล่าอ่ะ เราให้บ่
บ่บ่ได้หา
ฮะเครียดคือย่านเราก้มหน้าก้มตา
บ่ได้ยาม
บ่ได้ย่านบ่
เด้อ
อืมผัวเจ้ามาบ่ได้พ่อเราบ่
บ่บ่ลามือเบ็ดเลย
บ่เรามาวิทย์ได้เราจังมา
แม่น
อันนี้ก็กล้าว่าชุกข่อยมาวิทย์เราจังสิมาไปจักบ่
จักแล้ว
หากบ่เราบ่จื้อรถเมื่อมื้อนี่ขี่รถคันใหม่เราบ่จื้อถ้าว่าขี่รถจักรมานี่เราสิแนมเห็น
บ่อยู่
อันนี้แล้วแนมบ่เห็นดอกเนาะว่าแล้ว
เนาะ เออนี่เราบ่จักหรอกบ่เรายังบ่เคยเห็นได้รถใหม่มื้อนี้มารถใหม่
อยู่
แต่นางดอยยังบ่จักจำว่าไผมา
เอ ลมเนาะลมพัดบู
ลมมาดิฝนตกแห้งบ่เมื่อวานนี่ทางนี่
ตรงแห้ง
บ่ลาวเมื่อวิทย์เดี๋ยวบ่ฝนตก
บ่บ่ลาวบ่เบ็ดเลยฝนตกมา
โอ้ผัวบ่ได้ก้านกบบ่เมื่อคืน
บ่บ่ได้สากโคม
บ่ได้สากคมบ่สากในไหนคือว่าลูกถือไปอยู่วานนี่
ถือไปเด้บ่ได้สากวันเพ็งปะยะหัน
ถือ อ๋อถือไปชื่อ
อ่ะปะยะหันยะหันสร้างเลย
อืม ไปไว้เฮือนสร้างเนาะเฮ็ดจังไดบัดนี้อันไอ้บุญเกิงบ่มาบัดนี้
ย่างไปว่าอะไรมันเกิงนะ
ย่างไปแต่เช้า
รถถีบก็มีบ่ขี่เนาะ
รถถีบได้จ้ะน้องดอย
บ่ได้ขี่รถถีบ
บ่ได้ขี่บ่
แม่น
จังไดจะรับแพงไว้ให้บ่จ้อยขี่ไปนำเนาะ
แม่น
แต่ต้องลอยไปนำผัวเรา
เฮ้ย
ไปจะเอาลูกเรา
อื
แต่จะเอาบอกคำน้องดอยไปนะ
ม
ว่ามันในนี่แล้ว
อืม น้องไปนี่แหละ
บ่ได้ บ่ได้เดะถ้าว่าอันนั้นต้องบ่จ้อยอุ้มท้า
วันนั้นได้เนาะน้องลอยนี่
เออน้องเพิ่นสิเจ็บนะ
เนื้อใดก็กำกับได้ผัวเจ้าหรือว่าจะไปเกี่ยวเข้าแล้วไม่ได้ไปเนาะ
เออแต่ว่าไปหาอันแวะไปทั้งบ้านชามลังชามลิงไปเด่นผู้ชาวพุ่นมาจัก
บอกเอาได้ อืม
ไม่ใช่
บ้านชามลังจะเว่าอันนี้
ไม่
แม่นบ่
ดู
ญาติเราไปเรียนผู้สาวก็มีได้
โดย
อีลินลินนะ
ถามเบิ่งตีเดี๋ยวกัน
เจ้าบ่ได้อยากให้จักดีบ่จ้ะ
บ่ได้ให้
บ่ให้เป็นแนวไหนคนเฮาความรู้สึกของคนจังบ่อยากให้คำว่าผัวดินผู้ชาวเป็นแนวใด
มันอยากลิ้นก็ลิ้นเลย
มันอยากเด่นก็ให้ดิ้น
เลย
เอาแล้วช่างว่าไปซั่นแท้น้องดอกต้องมีให้ในแน่คนเนาะแสดงว่าเจ้านี่บ่เคยให้ผัวจักเทื่อ
บ่เคยหาย
บ่
จักเทื่อ
จักเทื่อเลย
อยู่นำกันเดี๋ยวบ่ได้หาย
บ่ให้เลย
ลิ้นผู้สาวเดี๋ยวบ่ได้หาย
เปลี่ยนผู้ชายก็บ่ให้
อืม
โอ้ย
มีแต่ผัวให้เลย
แม่น
สร้างว่าแท้เนาะ
เอาอีหลี
ต่างว่าแท้
เขาบ่ได้หายผัวได้
มัน
อืม
หยอกผู้สาวก็หยอกโลด
บ่วัดกับพ่อลูกแพทย์แล้ว
ปากน้ำผู้หญิงชื่อก็บ่ได้เนาะ
อ่า
อืม
สร้างว่าดีพี่น้องเลยเนาะ
ก่อนนี่บ่เคยหายผัว
กินได้ข้าวมื้อนี้น่ะ
กินแล้ว
พอมาแต่ละมื้อต้องเห็นคลิปเจ้ากินข้าวเลยจักหน่อย FC สิลืม
กินแล้ว
ต้องจักหน่อยต้องต้มหอยว่าจ้อยแบบ
จิ้มเป็นหัวใหญ่เลยวะ
จิ้มเป็นหัวใหญ่เลย
เนื้อจะท้องแท้
มีแต่ต้มกินบ่หอยจะได้กินแหนมแหน่
เฮ็ดอะไรกินได้น้องร้อย
ต้มอ่ะ
ต้มอย่างเดียวบ่
ต้มอย่างเดียว
บ่ได้ก้อยบ่เดียว
บ่ได้ก้อยเลยนะ
มาคนน้อยน่ะสิอุ้มนี่
มันสิอยู่บ่ยันมันยาน
เราเราแห่งย่าน
เราย่านเด้
บ่ยานนะ
เมนบ่จ้อยเราจะอยู่นำ
หือเจ็บนั่นนั่นนั่น
บ่จ้อยแล้วเราอุ้มได้บ่
จะอยู่
นั่น
ได้ไหน
ให้ล่ะ
จะอยู่ประตูเวียง
มันเคยเนาะ
อ
เกิดหลายอืยู่นกก็ไม่ได้เอาที่
ม เด้สะ เด้สิให้สิซะ
นะเอาหลานน้อยเนาะ
เฮ้ยเบะแล้ว
บ่บอส
เบะแล้ว
หือ
เอ้า
บ่เบได้มัน
ย่างไปอยู่นี่มันบ่ได้
ย่างตะย่างบะย่างบะ
ย่างไปที่ไปแต่โดนบ่
บ่ยังไป
หากะไปนี่บ่
ให้
ไปที่รุนเลย
เอ้าบ่ไปแต่โดนบ่บ่บ่ได้ว่าว่าไปแต่โดน
พอจ้อยที่ไปนั่นนะพอจ้อย
ก็นำมาแล้วยังสัมภาษณ์ลาวแล้วก็สัมภาษณ์ผู้นี้เนาะเป็นได้นี่หลายคนห้องนะ
เออน้องลอยเลยไปสัมภาษณ์
แนวข่าวเราคาลูก
น้องลอยไปน้ำคอยว่าได้ดูจ้ะ
ข้อยอยากลูกนี่
อ่า
อันรถถีบไหนก็พอจ้อย คนจับคนคนเดียวกันแล้วก็ไม่กึ่งยังบ่ไปอยู่
แม่นเออ
จะลื่นกันแห้งเลยนะ
จักโมงกว่าเรามาฮอดบ้านนี่
อยู่วิ่งแดด
ใช่
จักโมงกว่าเรามาฮอดบ้าน
คำ
ค่ำ
คำเนี่ยอยู่
ค่ำเลย
ค่ำนิด
แม่
อืมค่ำนิด
หากอะไรมาจอยเอาลูกข้อเข้าไป
มาดิ
เฮ้
ให้พ่อจ้อยเอาลูก
ย
ๆอ่า
แล้วว่านะ
ต้องให้เบาเยียงเราเอาอยู่
งานเจ้าเลยค่ะเป็นยังค่ะ
คอย นั่งเบิ้ง
เอ๊ะนั่ง
อ้าว
คำพูด
ช่างว่าแท้บ่จอยมัน
ไปเอานี่ค่ะ
ๆอืม
เอาละ
เจ้าเจ้าเจ้าไปนำมันเจ้าสิเฮ็ดแนวใดเจ้าสิขี่รถถีบบ่คือแนวใด
อืม เขาย่างไปนะ
ย่างไป โอ้ยขี่
เอ้า
มัน
รถถีบแล้วบ่ชื่อรถถีบให้
ทีละเทพมันตีนมันมันเตกเลย
ตีนเตะ
อ่ะ
ตินแวบบ่
มันเวบ
โอ
อ๋อเดี๋ยวพอไอ้เกิ้งยังบ่ขี่ดอกแต่ตีนเบ็ดเนาะ
้
แต่ละมื้อจะอยู่กับลูกสองคนเท่านี้ปะ
มื้อนั้นคือเห็นเจ้าขี่อยู่สิดอก
อืม
ข้อยก็เลยอันถามเพราะว่ามื้อนั้นเห็นเจ้าขี่อยู่
น้องลอยไม่ได้กินยาอะไรเด้นี่ที่คืออาการที่ขึ้นนะ
โอ้ย กินยาเลย
กินนะบ่เช้านี่
กินเลย
เออก็บ่กินนี่เตรียมได้มันลมๆแบบนี้
อื
อือฮึ
มข้อยเห็นคลิปมันตัวอยู่ในป่านะข้อยตกใจเป็นตาย้าน
เป็นตาย้านแฮงเนาะ
แม่นว่าน้องลอย
นี่
แม่นบ่น้องลอย
น้องลอยแล้วก็แม่นแล้วแหละเนาะถามน้องลอย
ลูกคอได้บ่สบายเมื่อคืน
ใช
บ่สำบาย
่
เมื่อคืนนี่
ให้กินยาบ่
วันเพ็ญนี่คือการไอพอ
ไอ
อากาศ
ไอ
อากาศอากาศเปลี่ยน
เปลี่ยนเนาะ
อมพากันอมอยู่บ่ยาน่ะ
บุญ บุญมีพันบุญมีไอ
ฮะ พากันอมอยู่บ่ยาอมน่ะ
อากาศเปลี่ยนหน่อย
ยาหันอมเลย
หอยอีจังนี่เฮากิน
อมกับบ่เช้า
เฮากินต้มกินแบบหอยปลากว้างนี่บ่หรือว่าได
บ่เศร้า อมเลยบ่เศร้านะ
จังว่าไอ้เด้ข่อยบ่ค่อยซื้อกินจักเทื่อได้หอยอะหอยเชอรี่บ่เอิ้น
ต้มกินแบบหอยปลากว้างก็ได้บ่นี่น้องลอย
ได้
จำแจ่วเลย
ตำเจียว
บ่เบื่อบ่เมาละ
แต่ว่าต้องเอาตามันออกบ่
มันมีตา
บ่ได้เบื่อ
ตามันแห้งกอด
น้องลอยไม่ได้เอาออก
แห้งหย่ำกอด
บ่คันมันสุกน่ะบ่เป็นหยังคันว่าเราเฮ็ดดิบมันต้องเอาตามันออกเขาว่า
ตามันนะ
อืม
มันอยากเมาเนาะ
ตาข่อยกินตามันแห้งหย่ำกอดกอดกอดครับ
น้องลอยก็กินหอยดิบเนาะ
ดิบคันหน่วยใหญ่เนาะเอาเกลือคั่นน้ำเมือก
เนี่ย
ท่านเฮ็ดก็คักก็คักอยู่ผู้ใดเฮ็ดเป็นหั้นนะ
มันออก ได้อยู่ชนยางมากินประจำหน่วยทำซองกับปั้นน่ะ
มันปังมาจ้า
หอยปังแล้วนะ
หืมหอยนี่ต้นใหญ่
หอยมันสิใหญ่แท้หอยอันนี้เนาะ
เออ หอยปังก็ตั้งห้างเนาะ
เออหอยปังตั้งห้างได้บ่เฮียเอ้ย
กลางมันที่นากว่านี่เด้อหอยปังเด้อ
หอยปังนั่นมันบ่ได้เบื่อได้หอยนั่นน่ะ
มันรุ่นใหญ่อยู่แล้วหอยปังนะ
ยอบ่ได้ขึ้นได้กำแบบนี้
สามสองปั้น
โอ
หอยปังอันน่ะหอย้ปังจำติบข้าวน้อยนี่
ย คันมันก็ขายขายแพงกว่านี้แล้วมันหอยปังเนาะ
อันหน่วยน่ะ เอ้ย
เอ
บ่จักหอยปังหอยบ่ปังอะ
เว้าขออนุญาตซ้ำหัวคนน้อยนี่บางน้อยนะมันเข้าเว้าใหญ่แฮง
แม่นอยู่บ่ เฮียเว้าหยังก็ได้
กะลี
ชามะลิกันหอยปังคันหอยเชอรี่นี่บ่มี
เออหอยเชอรี่นะมัน
แบบนั้น
บ่เฮายังบ่เคยเห็นจักเทื่อหอยจำหัวคนน้อยเนาะ
แม่นบ่เคยเห็นนะ
หอยปังบ้านเฮาก็ชงชุดก็ช่างปั้น
ช่างกับปั้นนี่
ว่าใหญ่ใหญ่
ซ้ำติ๊บข้าวน้อยนี่
เคยเห็น
ใหญ่ลีหอยปังในหนองแสง
หอยนองบัวอยู่สวนยาง
น้ำหมู่บ้าน ใหญ่เลย
เอาหน่อยเดียวพอเลยกินเลย
มาเว้าเรื่อง มาเว้าเรื่องหอยใหญ่บาดนี่ เว้าเรื่องหอยใหญ่ให้เรื่อง
บ่จ้อยอยาก
หอย
ลอยเราก็ไม่ได้สนใจกับผู้ใดเลยนะธรรมชาติของเราเราก็อยู่ไปธรรมชาติของเราเลยพี่เนาะ
กินเลย พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะก็เลยจะได้ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดบอกกดเดินพี่น้อง
หอยพลัง เอ้า ก็ หอยพันเนาะ
มามาหาน้องลอยไหมนี่
น้องลอย
จื้อกู จื้อกูคนอยู่น้องลอยกันเนาะ
บ่จื้อบ่จื้อแต่พ่อน้องแพทย์
บ่จื้อแต่พอน้องแพ้
มาจื้อแต่พ่อลูกแพทย์ผู้เดียว
พาเพชร
แน่
เอ้จื้อแล้วบัดนี้
เออชื่อแล้วบัดนี้เนาะชื่อบ่บัดนี้
เจอเลย
เอาพังเบิ่งเข้ามาคลิปหน้า
เออเด้อฟังเบิ่งดู
อ่า
เอ้าสิถามคลิปนี้เลยแล้วกันย้อนเนาะ
อ่า
บ้าวหยังอะนะจำพานะ
ใช่
นี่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 
บอยลิ
อันนั้นได้อค่ะ
พาเพชร
อันนั้นได้อค่ะ
บอเวียง
นี่ได้อฉันนะ
บอจอย
นี่เด้
บอหมด
เอ
เออ
อแสดงว่าเรายังจำได้อยู่ใช่
แม่
ว่าแต่เราบ่จื้อเนาะ
เด้อ
บ่จื้อแล้วเนาะ
บ่ได้ขุดจิรอบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปขุดไปสิเอาลูก
แต่เช้ากับผัวก็บ่ยอมเอาบ่แต่เช้าก็
บ่ยอมเอา
เป็นจังไดคือบ่ยอมเอา
มันอยากไปลิ้น
อยากไปดิน มันมีหยังบ่อนไปดินน่ะ
โอ้ยยังไม่อยากไป
เพิ่นข้อยสิ
บ่มีหยังก็อยากไป
ข้อยสิเอารถไปนำเอาเนาะ
เด้อ
ไปเบิ่งแล้ว
เออเจ้าเอารถไปชอดเอารถไปเดี๋ยวคำ
พอว่าโอ้
คำเมียไปเอานี่
ไป
ไปเบิ่ง
ย่านเราบ่มาอะไรตั้งเถื่อเราไปให้เมียเราหันพอแห้งอีกเนาะพ่อเพ่
ซื้อ ไปซื้อบักพริกโอ้ยบ่มีน้ำบักพริกสิกินนี่
เอารถไปรถกับบ่จอย
ไปหาเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ
แม่
ไปบ่ว่าจ้อยเฮา
เออคันเราอยู่
แล้วสิไปใช้
ข้อยบ่จักว่าเราอยู่ข้อยน่ะ
เอาเพื่อนเก่าเราเนี่ย
อยู่เฮือนน่ะแล้ว
เราเบิ่ง
เฮือนเก่านะบ่
อ่า
โทรทัศน์อยู่เทิงเฮือนบ่
อยู่เฮือนเก่าหั่นอยู่เฮือนลุงคอยหั่น
อืม
ไปบ่ว่าจ้อย
ไปก็ไปไป
ไปแล้วชวนเรามาพี่
ไปมีแต่ชุมเจ้าสองคนและมีรถเนาะชุมเฮานั่งท้าเนาะ
แม่น
ชวนเอามาพี่เดี๋ยวได้สามาเยี่ยมมายามบ่โดดๆมาเท่อนึงคือชุมเจ้ากับเราจนลืมชื่อ
อืม
จนมาทบทวนความจำเรา
ใช้เอื้อยว่ามานอนอยู่พี่น้ำนะ
ไป
เอื้อยเจ้านะ
คือว่า
แล้วเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
มาก็แต่มื้อนั้นพูน
เออ
มาก็แต่มื้อน้องดอยอยู่ผู้เดียวไอ้เกิงเลย
ก็สิลงยังเวลาไปเนาะ
เลย
บ่ฮอดเช้าง่ายเด้อ
อ่าให้มาอยู่พี่
เฮ้ยเนาะน้องลอย
ประมาณยังน้องลอย
มาลิน
มาเล่นมาเยี่ยมมายาม
มายาม
มาแล้วก็เลยนอนเฮือนน้องเฮือนนุ่ง
แม่
เนาะ
เด้อ
นั่นจะคน
เออ
นอนกับลูกอะ
ฮะ
นอนกับลูก
นอนกับลูกแล้ว
บักแป๊ก บักปังบักเต
โอ้ เรามากับลูก
อืม
โด
มีมี
น้องลอยนี่เปลี่ยนไปได้นี่
น้องลอยเปลี่ยนไป
ตีนโดนบริหัวกับตัว
ไป
เอาเว้าดีว่าตีนโดนบริหัวโอ้ยตีนโดนบริหัวกับตัว
เอาผู้คอยว่าว่าอะไรคอยดูบ่ฮู้ได้
โอ้ย โมโห
ผัว
ผัว
บ่
ว่า
ผัวเว้า
โมโหคือเว้าจ้ะ
มันไม่เงียบ
ผัวเว้าบ่
ว่า
เบิ่งเบิ่ง
ผู้ก็
ข้อยสิถ่ายเอาอันช็อตก่อนจักหน่อยเด้อ.